อ่าทุกคนอันนี้คืออะไรคะเนาะ ไม้ยาวๆนะคะ อันนี้คือข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามเนาะ สมัยเมื่อก่อนมันมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะทุกคนมันจะบอกอ้วนๆเนาะแล้วก็เตี้ยๆอันนี้ยาวมากนะคะ ดูกันเหมือนกับไม้เรียวนะคะ เนาะข้าวหลามนะคะ แล้วก็แพงนะคะนี่ยายวันจะฉีกให้ดูนะคะ นี่ ฉีกให้ดูเนาะนี่ข้าวหลามนะคะ ข้างหน้าข้างหน้านี่เขาก็จะมีเป็นเป็นมะพร้าวนะคะ นี่นะจะมีเป็นมะพร้าวนะคะข้าวหลามนะคะ โอ้ยเนาะ มันเห็ดบ่ได้ <laughs> นะเดี๋ยวยายวันจะเอามาให้ดูนะคะมันเป็นยังไงเนาะ ข้าวหลามจ้าข้าวหลามนี่มาแล้วนะคะข้าวหลามนะคะจะเป็น ข้าวก่ำนะคะ